นี่มึงนะ อยู่บ้านตบหูนี่เนาะ
ครับบ้านตบหูนี่ล่ะ
ร้องเพลงคือเขาได้บ่
โอ้ยสบายมากครับ
แต่ว่าบ่ให้ร้องคือเขา
เอาไปเราจะได้แล่นร่องตี
เจ้าเบิ้งบ่ตลกสุเมอมันต้องก๊อปปี้เสียงผู้นั้นก๊อปปี้เสียงผู้นี้ เจ้าต้องก๊อปปี้เสียงผู้นั้นผู้นี้คันมีความสามารถก๊อปปี้ได้ข่อยจังสิรับ
ว่าพี่จี
เอาเพลงนี่ข่อยมักเพลงนี่
เพิ่งไหน
พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองอุบลนี่
โอ้ย
นี่
ของศักดิ์สยามเพชรชมพูตัวนั้น
เอาเพลงนี้แต่ว่าก๊อปปี้
จี้
ให้มันได้หลายๆคนเจ้าพ่อเสียได้บ่
โอ้ยสบายมาก
คันเอ็ดบ่ได้ข่อยบ่รับ เอาดนตรีมา ไป
ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นเสือผ่านเรือเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานี
ดาวบ้านดอน
เรือมาเรือกับไม่ร้อนได้ลำอยากจะพบกันดีหากันรู้ว่าอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปทำที่น้องใกล้
ลุงโลดเพชรธงชัย
ตึง นะลงร้องไห้ไอ้จนตัวเล่นใจร้องอย่าไปเรียไอ้จำจะลำลำวงอารมณ์เจ้าใดจะลำลำวงไปไอ้จำใจเรื่องใจละ
โอ้ลุงโลด สาธิตทองจันทร์ มาเคยแหบคักแต่ว่า สอนเพชรสอนสุพรรณ
ฉันเก่นไปอุดรธานีเฮ้ยจากไป
โอ้ เอาละจะได้ก็ขี่ออกคือย่ายนี่ บางนั้นก็อยากกินขี่อีก
ได้บ่ครับ
โอเคถือว่าได้อยู่เดี๋ยวสิพิจารณา
ขอบคุณครับ
เอานั่งเอาบักต่อมาหัวหยองหยองนี่ บักดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ความสามารถตลกร้องเพลงกันไปแล้วสองแต่ว่าร้องเพลงนี่มันหลายแล้วคอยว่าเอาคอยเสียให้เจ้า
ครับ
ย่ามเขาไปเรียนทั้งภาคกลางทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งภาคเหนือภาคหยังเพิ่นฟังภาษาอีสานบ่ฮู้
โอ้ไม่ใช่สั้นเถอะ
เจ้าต้องเว้าอีสานคอยสิเว้าภาคกลาง ประมาณว่าให้พี่น้องให้ฮู้น้ำไปเรียนทั้งภาคกลางภาคหยังภาษาไทยภาษาลาว
ครับผมประเภทภาษานี่ไว้ใจผมแล้วครับจับหางเผาปันหูดงูสิงครับผม
โถ ปวดแต่เนาะ
ครับ
อันภาษาอีสานกับภาษาภาคกลางสิบอกคือกันเด้
แมนครับ
เอายกตัวเส้นใจงาง
ครับ
ตัวอย่างง่ายๆคำว่าควายเนี่ยภาษาอีสานภาษาอีสานแปลว่าจะไหนควาย
ครับ ควายมันบ่ ควายให้คอยแปลนบ่บัดนี่ควายเนาะ
ภาษาอีสาน คำว่าควาย
ควาย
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 ควายควายควาย
ควายควายควาย
ควายเอ้ย
ควายเอ้ย
เอามึงด่ากูหยังก็เดี๋ยวนี้
บ่ได้ด่า
เอามึงมาด่าจะไหนควายเอ้ยควายเอ้ยอยู่นี่
เอาภาษาอีสานมันว่าจังซี
โอ้ภาษาอีสานวางสั้น
เออควายก็คือควายงัวก็คืองัวงัวเอาควายออกลามออกทงสินะ
โอ้ควายนี่คือ
ควาย
โอ้ยนะ อย่างเช่นเอาง่ายๆเอาเป็นประโยคยาวๆเมื่อกี้มันสั้นไป
เป็นประโยคยาวๆ
วันนี้ฉันจะพาควายไปอาบน้ำ
มื้อนี้ข่อยจะพาควายไปเล่นน้ำ
ควายฉันสกปรก
ควายข่อยเปลี่ยน
ฉันเลยพาควายลงเล่นน้ำ
ข่อยเลยพาควายลงอาบน้ำ
ฉันเลยล้างหัวควาย
ข่อยเลยล้างหัวเอา
ควายควาย
ก็แบบ
ควาย
เออข่อยเลยล้างหัวควาย
หัวควายสกปรก
หัวโอ้ยเนาะหัวควายสกปรก
โอ้ มันบ่สะอาด
มันบ่สะอาด
ฉันเลยเช็ดหัวควาย
ข่อยเลยโอ้ยเนาะเอาผ้าหยังเสียด
เอามือเอามือ
เอามือป่ะข่อยเลยเสียดหัวควาย
โอ้ ย อดสดีจากไหนนะเจ้าไป ควายเลยยิ้ม
ควายเลยโอ้ควายมันแมงตียิ้มได้
เอา มันบ่ดีใจแต่เสียดหัวให้มัน
บ่แล้วเนาะควายมันบ่มียิ้มนี่มันจะปีด
โอ้บ่ยิ้ม
เอากล้วยตัวอยู่ข้างหลังน่ะคือยิ้ม
ไม่อย่างน้อยบาดเลยเนาะ
เอาที่นี่ก็ได้เนาะ
ค่อยอยากกินปลาอีฮือ
โอ้ยบักปอบฟอดอ้อมมึงไงเนาะ
หาแต่เดากินบักเลยก็ดีผู้ใดมีปลาอยู่เหือให้มันจะสองบิ่งนะ ทาสักวัน
เอาถามมากกว่าสิลืม
ว่าหันฮอดใส่ละว่าหัน
หอดเสียดหัวควาย
โอเซนหัวควาย
เออ
ควายอาบน้ำ
ควายข่อยอาบน้ำ
ฉันเลยล้างหัวควาย
ข่อยเลยล้างหัวควาย
อุ้ยตาย
อุ้ยยาน
ปลิงเกาะหัวควาย
ปิงจับหัวควายข่อย
ฉันสงสารควาย
ข่อยรีตวนควาย
ฉันเลยดึงปิงออกจากหัวควาย
ข่อยเลยงัดปิงออกจากหัวควาย
หัวควายเลือดออก
หัวควายเลียนไหล
ฉันสงสารควาย
ข่อยรีตวนควาย
ฉันสงสารควาย
ข่อยรีตวนควาย
หัวควายเลือดไหล
หัวควายเลียนไหล
ฉันเลยดูดเลือดออกจากหัวควาย
ข่อยเลยดูดหัวควายโอ้
เฮ้ย ไปดูดหัวควายยังไงเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ เจ้าก็จะเอาสไลด์เนาะเนาะ
ถือว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่
ครับ
ผ่านไปนั่งน้ำกันก็บักนี่ละ
ขอบคุณครับท่านผู้จัดการ
เอา ไมเคิลแจ็คสัน ไปโอ้ย มันประมาณไม่ขึ้น ห้าเกียนเซียน กระเทยบันตบหูตัวนี่
แมนค่ะยุคุณวัด
ร้องเพลงเขาก็ร้องไปแล้ว ความสามารถเขาก็มีเบิดแล้วเจ้ามีความสามารถอย่างแน่เอาจังซี่ข่อยท้ายปัญหาเจ้าสติสัมปชัญญะมีครบหรือเปล่า
ค่ะ ครบ
ขออนุญาต
ค่ะ
ท้ายปัญหาเจ้า
ทายเลยค่ะ
เอาสั้นๆง่ายๆอะไรเอ่ย
สั้นๆค่ะ ปากเอ่ย
โอ้ย กูบ่ทันได้ถามอยู่
เอาอะไรเอ่ยบ้านไหนว่าอะไรเอ่ยเหรอบอถามเจ้าว่าถ้าถามข่อยบอ
โอ้ยนะ อะไรเอ่ยนี่คือเป็นคำถาม สวัสดี
อ๋อ
เอาสิ จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร มีแต่เน้น
จังหวัดอย่างมิตรลิง
มีแต่เน้นเน้นเน้น มึงจักเน้นบ่เหลืองๆอ่ะ
ป้า หือ อีนี่อยู่จังหวัดไหน
จังหวัด ฮะ
อีนี่อยู่จังหวัดไหน
คนละอันคนละอัน
จังหวัดโกสุม
จังหวัดโกสุมบ้าจังไหนมันอำเภอ โอ้ยเนาะมึงเล่นเป็นบ่กันเดี๋ยวนี้ จังหวัดอะไรมีแต่เน้น บ่เป็นลิงเน้นเน้น
เน้นตี
บ่แม่นเมนบ่แม่นโอ้ยเนาะอย่างเขามึงเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้
จังหวัดอะไรมีแต่เนน
มิตรเนน
เอา
ว่าให้ชัดแน่
ตายนะมึงในละมึงนี่เอา
มีมึงจังหวัดใดมิตรเนนบัดนี้
เอาได้บ่ไว้พิมพ์ปฏิบัติกูสิรับมึงบ่ได้เอาจังหวัดหยังมีแต่เน้น
จังหวัดใดมิตรเนนบัดนี้โอ้จัง อีหยังอ่ะ
อีเผือก
<laughs>
จังหวัดพาศึกเมดนั่นน่ะ จะเน้น
โอ้กูคือปึกแต่สูแม่ความแม่น
เอา
พาศึกเบิดเลยมีแต่เน่นจังหวัดพาศึก
จังหวัดไหนล่ะบาดเนี่ย จังหวัดไหน
ฮะ
เอามึงเสียมาหาอยู่
โอ้
มึงไปตอบมันมาจากไหนบักนี่ก็ดี
ย จังหวัดพะเยา
ปอบมึงเอ้ยเพื่อสิไร จังสี่ละบ่ได้นัดกันกูว่าแล้วตัวให้นัดแน่ย่ำมือแรกสู้ไปถ่ายทั้งไหนสู้
ไอ้หลอยไอ้หลอย จะถามมันวางไหนก่อนหัน
จังหวัดอะไรมีแต่เนน
จังหวัดอะไรมีแต่เนี่ยอีปอบมีจังหวัดโกสุมนะโกสุมมันโกสุมกันแม่ตีเอาโกสุมมันเป็นอำเภออีปอบ
โอ้ยกูอยากอายเลย
ยายมึงได้ยินคือกูบอกกูได้ยินว่า
มึง
โอ้ย
จังหวัดจังมิตาลี
เอาสิ
โอ้ยอีปอบ มันก็ว่าโกสุมแล้วมันไปวัดเขาตะวัดไปกินตะเน่นแม่เนาะ
เอาจังสิถือว่าผ่านเบิดสุคนแต่ว่าคอยเสียให้ร้องเพลงลุกขึ้นมาบักเด็กก็ไปร้องน้ำเขา
ลองเพียง
ร้องเพลงบาดได้ร้องเพลงสุดท้าย
ลองเพียงเห็นว่าบัตรว่า
เดี๋ยวก่อนสิฟังหมอลำร้องเพลงพยัญชนะไทยกอไก่ฮอนกฮูก
ค่ะ
คอยเอ้ยโตไหนมาหมูเจ้าต้องร้องได้
ได้
ตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก
อย่าหยัดไปเด้อ
ขออนุญาตเอา คอควาย
ข้อควาย
เพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายมาหนึ่งเพลง เอาบักนี่ควันโมเลยเพลงที่คอควาย คอควายเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย อย่าคิดโดนเสียเวลา
คนรักจากราตอนชะตาของพี่ตกตาม
โอ้หากินง่ายแต่ว่า
กลับบ้านตอนค่ำไม่มีแม่เสียเส้นโ
เอาละ เอาละได้ผ่าน ร้องเพลงที่มีคอควายขึ้นต้น
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวีห้อยหาความรักไม่เค
เอ้ย
ย สะดุด
อันนั้นมันสอนเพลง เพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย
คอคุ้ย
เออ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
เอา
มีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ
เฮ้ย โอ้ยเนาะ หาแดงดากเว้ย
เอา กูป่าไม่เอาผัวกูกับมีหีตัวเนาะ
มา เอาอีนั่นเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย
เพิ่นบ่ให้เบ้า ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แต่อายควายตัวดำคุลู
โอ้ ยมาหากินง่ายเลย โอเค เพลงที่ขึ้นต้นด้วยงองู
โอ้ยเราบ่ปรึกษากันเนาะว่างูหลด
เพลงที่ขึ้นต้นด้วยลอลิง
ลิลลิ
เพลงขึ้นต้นด้วยกอไก่
กอเอ้ยกอไก่
โอ้ยบักปอบพอดว่ามึงไงเนาะเนาะ
ปะไปกินขี้เอาถืออาลาเบิดทุกคนมาสิพาไปเป็นตลกเพชรลำเพลิน
โด เลมีโดเลมีสั้นลานุกพ่อเวลา